รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสำหรับคุณผู้ชมที่อยากเพิ่มความรู้ทางด้าน ASEAN แล้วก็พัฒนาทักษะภาษาอังกฤษด้วยนะครับ
ค่ะกับรายการ English for ASEAN นะคะกับพันและคุณทศเหมือนเช่นเคยค่ะซึ่งรายการนี้นะคะนำเสนอโดยศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษากระทรวงศึกษาธิการค่ะ
ครับและจุดประสงค์ของรายการนี้นะครับคุณผู้ชมก็เพื่อที่จะพัฒนาทักษะภาษาอังกฤษนอกจากนี้เราก็จะให้ข้อมูลเกี่ยวกับ ASEAN ด้วยนะครับอย่างเช่น เอ อี ซี เป็นต้นนะครับและก็สิบประเทศที่อยู่ร่วมกันในประชาคม ASEAN ครับและวันนี้นะครับคุณพันช์ก็ได้กลับมาพบกันอีกแล้วครับที่ผ่านมาเป็นอย่างไรบ้างครับ
อ๋อในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะถือได้ว่าเป็นสัปดาห์ที่ดีทีเดียวเพราะว่าพันได้มีโอกาสไปทำบุญกับที่บ้านค่ะคุณทศ
ครับ ซึ่งตอนที่ไปวัดเนี่ยคุณพันช์ทำอะไรบ้างครับที่เรียกว่าเป็นการทำบุญแบบสังคมไทยครับ
ค่ะด้วยความที่เมืองไทยของเรานะคะเป็นเมืองพุทธฉะนั้นเนี่ยการที่เราเข้าวัดไปทำบุญเนี่ยก็สามารถที่จะเรียกคำว่าทำบุญได้หลายกิจกรรมนะคะ
ครับ ครับ
ไม่ว่าจะเป็นการไหว้พระสวดมนต์นะคะการทำบุญตักบาตรการปล่อยนกปล่อยปลานะคะก็ถือได้ว่าเป็นสิ่งที่ทำกุศลนะคะแล้วก็ถือได้ว่าเป็นการทำบุญได้ทั้งสิ้นรวมไปถึงการนั่งสมาธิเพื่อที่จะทำจิตใจให้ผ่องใสด้วยค่ะ
ครับผม อืม ครับ ซึ่งเรื่องศาสนาเป็นเรื่องที่สำคัญและทั้งสิบประเทศในประชาคม ASEAN นะครับก็มีศาสนาของเขาเองทั้งนั้นเลยนะครับ
ค่ะวันนี้นะคะคุณผู้ชมอาจจะมองว่าเราดูธรรมะธรรมโมกันจังเลยนะคะเพราะว่าเรื่องที่เราจะมาพูดคุยกันวันนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับศาสนาล้วนๆค่ะ
อืม ถูกต้องครับ
ค่ะพันขอเริ่มต้นที่ประเทศที่มีขนาดใหญ่ที่สุดนะคะใน ASEAN ค่ะนั่นคือประเทศอินโดนีเซียนะคะโดยส่วนใหญ่ค่ะเราก็จะทราบกันดีอยู่แล้วนะคะว่าประเทศอินโดนีเซียนั้นประชากรส่วนใหญ่นับถือศาสนาอิสลามแต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าจะไม่มีประชากรที่นับถือศาสนาอื่นนะคะเพราะว่าถึงแม้ว่าชาวอินโดนีเซียร้อยละแปดสิบเจ็ดจะนับถือศาสนาอิสลามเองก็ตามนะคะแต่ว่าร้อยละหกค่ะก็นับถือศาสนาคริสต์นิกายโปรเตสแตนต์นะคะ
แปลว่าศาสนาส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะนับถือศาสนาอิสลามเป็นหลักนะครับ
สำหรับศาสนา ที่พันได้กล่าวถึงไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมอยากจะทราบว่าแต่ละศาสนาจะพูดเป็นภาษาอังกฤษว่าอย่างไรคะคุณทศ
ครับ ซึ่งคำว่าศาสนานะครับ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ก็ต้องเรียกว่า religion religion R E L I G I O N religion นะครับ
ค่ะ ส่วนคำว่าศาสนาอิสลามนะคะคุณทศ ภาษาอังกฤษเขาออกเสียงเหมือนเราไหมคะ
ก็คล้ายๆนะครับ เขาจะออกเสียงไม่ใช่อิสลาม แต่ออกจะออกเสียงว่า Islam นะครับ จะไม่มีอิสลาม แต่จะเป็น Islam ไปเลยนะครับ จะรวบเป็น Islam Islam I S L A M Islam
ค่ะสำหรับชาวไทยของเรานะคะที่นับถือศาสนาพุทธนะคะ เราจะสามารถเรียกศาสนาพุทธเป็นภาษาอังกฤษนะคะ โดยออกเสียงว่า Buddhism Buddhism นะคะ สะกดนะคะ B U D D H I S M Buddhism แต่ว่าเราจะเรียกคนที่นับถือศาสนาพุทธว่า Buddhist Buddhist ค่ะ
และมาถึงอีกศาสนาหนึ่งนะครับ นั่นก็คือ Hinduism Hinduism ก็คือศาสนาฮินดูนี่เองนะครับ โดยการสะกดนะครับก็คือ H I N D U I S M Hinduism และเวลาเราจะพูดถึงคนที่นับถือศาสนาฮินดูนะครับ พวกนั้นก็เป็น Hindu Hindu H I N D U Hindu นะครับ มาจากคำว่า Hinduism ก็คือศาสนาฮินดูนั่นเองครับ
ค่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังคุณทศดีกว่านะคะว่าในประเทศพม่าที่คุณทศเคยไปเที่ยวมานั้นนะคะ ประเทศนี้ประชากรเขานับถือศาสนาอะไรบ้างค่ะ
ครับประเทศพม่านะครับส่วนใหญ่แล้วนะครับร้อยละเก้าสิบของประชากรจะนับถือศาสนาพุทธเป็นหลักนะครับร้อยละห้าจะนับถือศาสนาคริสต์ร้อยละ สามจุดแปด นับถือศาสนาอิสลาม และตอนหลังเนี่ยพม่าก็กลายเป็นประเทศที่เปิดนะครับพอเป็นประเทศที่เปิดแล้วก็มีหลายศาสนาเข้ามา แล้วก็หลายเชื้อชาติ และพม่าก็ได้บอกไว้เลยว่าประเทศเขาเนี่ยจะให้ ประชากรและผู้คนเนี่ยนับถือศาสนาอะไรก็ได้
ค่ะ
ตามที่เขาต้องการนะครับ ซึ่งอีกประเทศหนึ่งที่นับถือศาสนาพุทธเป็นหลักประเทศนี้คือประเทศอะไรครับคุณพันช์
คือประเทศไทยของเรานั่นเองนะคะ
ถูกต้องครับ
สำหรับประเทศไทยค่ะก็มีจำนวนประชากรนะคะประมาณร้อยละเก้าสิบห้าของประชากรทั้งหมดที่นับถือศาสนาพุทธนิกายเถรวาทนะคะ ส่วนศาสนาพุทธค่ะเราได้พูดกันไปแล้วนะคะว่าเรียกเป็นภาษาอังกฤษว่า Buddhism Buddhism นะคะ ส่วนชาวพุทธเราก็เรียกว่า Buddhist Buddhist ค่ะ ซึ่งศาสนาพุทธนะคะเป็นศาสนาประจำชาติไทยค่ะ
ต้องบอกเลยว่าประเทศไทยเนี่ยมีประชากรที่นับถือศาสนาพุทธมากที่สุดนะครับ
ค่ะ
ในประชาคม ASEAN เลยแหละครับเอาละครับมาที่ประเทศต่อไปดีกว่านะครับคุณผู้ชมประเทศต่อไปก็คือประเทศมาเลเซีย ซึ่งประเทศมาเลเซียนะครับเป็นประเทศที่มีศาสนาเยอะแยะปนๆกันอยู่นะครับเพราะว่ามีเชื้อสายเยอะมากเลย ซึ่งศาสนาอิสลามนะครับเป็นศาสนาประจำชาติของประเทศมาเลเซีย และก็ร้อยละ หกสิบจุดสี่ นะครับนับถือศาสนาอิสลาม ส่วนร้อยละ สิบเก้าจุดสอง นะครับนับถือศาสนาพุทธ ร้อยละ สิบเอ็ดจุดหก นับถือศาสนาคริสต์ ร้อยละ หกจุดสาม นับถือศาสนาฮินดูนะครับ และก็อื่นๆนะฮะซึ่งอาจจะเป็นศาสนาเล็กๆน้อยๆนะครับก็นับถือเพียงแค่ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เองนะครับหรือร้อยละ สองจุดห้า นะฮะ ส่วนใหญ่แล้วชาวมาเลเซียนะครับก็จะเป็นชาวมุสลิมนั่นก็คือนับถือศาสนาอิสลามเป็นหลักนั่นเองครับ และเขาบอกว่าคนมุสลิมเนี่ยที่ประเทศมาเลเซียนะครับจะนับถือศาสนาอิสลามอย่างลึกซึ้งมากเลย เขาจะปฏิบัติตามศาสนาอิสลามในทุกๆด้านเลยนะครับ อย่างเช่นไม่กินหมูเป็นต้น ไม่กินไม่ขายไม่มองนะครับ ไม่ดมกลิ่นหมูเลย เขาถือว่าหมูเป็นสัตว์ที่ชาวอิสลามจะไม่กินกันนะครับ
ค่ะเรามาดูกันที่ประเทศเวียดนามกันบ้างนะคะสำหรับประเทศเวียดนามค่ะชาวเวียดนามส่วนใหญ่นะคะนับถือศาสนาพุทธนิกายมหายานสูงถึงร้อยละเจ็ดสิบของจำนวนประชากรทั้งหมดนะคะแล้วก็จะมีร้อยละสิบห้านะคะนับถือศาสนาคริสต์ที่เหลือก็จะนับถือเป็นลัทธินะคะนั่นคือลัทธิของขงจื้อแล้วก็ศาสนาอิสลามค่ะปัจจุบันนี้นะคะเวียดนามเนี่ยก็นับถือพระพุทธศาสนารวมถึงลัทธิเต๋าแล้วก็ขงจื้อเนี่ย เรียกได้ว่าผู้คนเนี่ยได้ผสมผสานเอาทั้งลัทธิความเชื่อและศาสนาเนี่ยที่มีคำสอนที่สอดคล้องกันมายึดถือเป็นคำสอนทั้งสามศาสนาเลยนะคะ
ครับ
แล้วก็ในเวียดนามเนี่ยถือได้ว่ายังเป็นเมืองพุทธที่มีความลึกซึ้งเพราะว่าพระสงฆ์เนี่ยได้เข้ามีบทบาทและมีส่วนร่วมมากนะคะในชุมชนไม่ว่าจะเป็นการทำงานในโรงเรียน
ครับ
ความช่วยเหลือในสถานที่เลี้ยงเด็กกำพร้านะคะหรือว่าจะเป็นทางด้านคลินิกหรือว่าทางการแพทย์ก็ดีซึ่งในประวัติศาสตร์เนี่ยทางเวียดนามเนี่ยศาสนาพุทธก็มีการต่อสู้แล้วก็ฝ่าฟันเพื่อที่จะให้ศาสนาพุทธเนี่ยคงอยู่ในเวียดนามยาวนานถึง สิบห้า ปีทีเดียวค่ะ
ถูกต้องนะครับมาที่ประเทศฟิลิปปินส์บ้างนะครับคุณผู้ชมครับซึ่งประเทศฟิลิปปินส์นะครับเป็นประเทศใน ASEAN ที่นับถือศาสนาคริสต์มากที่สุดแล้วนะครับ ร้อยละเก้าสิบสองนะครับของชาวฟิลิปปินส์นะครับนับถือศาสนาคริสต์นั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับและโดยร้อยละแปดสิบสามนะครับจะนับถือนิกายโรมันคาทอลิกเป็นหลักนะครับซึ่งคำว่าคริสต์นะครับ หรือคริสเตียนก็สะกด C H R I S T I A N Christian Christian ก็คือคนที่นับถือศาสนาคริสต์ครับ ส่วนอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือ Roman Catholic ใช่ไหมครับ ก็จะออกเสียงว่า
ค่ะ
Roman Catholic Roman Catholic ซึ่งนิกาย Protestant ก็ออกเสียงว่า Protestant Protestant
ต่อมานะคะเรามาดูความเชื่อนะคะแล้วก็ศาสนาในประเทศลาวกันบ้างค่ะประชาชนลาวของเรานะคะด้วยความที่เขานั้นเป็นประเทศพี่ประเทศน้องกับประเทศไทยนะคะประชาประชาชนนะคะถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะนับถือศาสนาพุทธนะคะและในบรรดาผู้ที่นับถือศาสนาพุทธนะคะก็จะนับถือศาสนาพุทธนิกายเถรวาทเกือบทั้งหมดเลยนะคะประมาณร้อยละสิบหกค่ะจะเป็นชนเผ่าต่างๆนะคะซึ่งจะอยู่กันเป็นหมู่บ้านเป็นชุมชนนะคะซึ่งแต่ละชนเผ่านั้นก็จะนับถือความตามความเชื่อของตัวเองนับถือผีนับถือเทพเจ้าตามที่ได้สืบทอดมาจากบรรพบุรุษนะคะและนอกจากนี้ค่ะที่เหลือก็จะนับถือศาสนาคริสต์นะคะแล้วก็มีอิสลามแล้วก็ยังจะมีบางส่วนที่นับถือลัทธิขงจือด้วยค่ะชาวลาวค่ะเป็นประเทศนะคะที่เป็นประเทศเมืองพุทธนะคะฉะนั้นเนี่ยจะมีวัดพุทธในเมืองลาวนะคะสูงถึงประมาณ ห้าพัน วัดค่ะแล้วก็ความเชื่อของชาวลาวที่เป็นชาวพุทธเนี่ยเขาก็จะคล้ายๆบ้านเรานะคะว่า
ครับ
ในชีวิตผู้ชายครั้งหนึ่งเนี่ยก็ควรที่จะบวชเป็นพระเพื่อที่จะแทนคุณพ่อแม่แล้วก็เป็นการสืบทอดศาสนาสักครั้งหนึ่งในชีวิตนะคะซึ่งพระสงฆ์ในประเทศลาวมีมากถึงประมาณ
อืม
สองหมื่นสองพัน รูปซึ่งนี่นะคะจะเป็นพระสงฆ์ชั้นผู้ใหญ่ราวๆ เก้าพัน รูปค่ะ
ครับมาถึงประเทศกัมพูชาบ้างนะครับคุณผู้ชมครับ ซึ่งรัฐธรรมนูญกัมพูชาบัญญัติให้ศาสนาพุทธนะครับเป็นศาสนาประจำชาติของประเทศกัมพูชานะครับ โดย เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับนับถือศาสนาพุทธเป็นหลัก ส่วนอิสลามเพียงแค่ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ และศาสนาคริสต์ หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และศาสนาฮินดูเพียงแค่ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ ซึ่งเขาบอกว่าศาสนานะครับที่สำคัญมากสำหรับชาวกัมพูชาคือศาสนาพุทธนะครับ ในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดนะครับ โดยก่อนหน้านั้นนะครับ ศาสนาฮินดูเป็นศาสนาที่สำคัญมาหลายพันปีเลย แต่ช่วงหลังๆนะครับ ก็ได้ลดลงลดลงและพุทธนะครับ ก็ได้ขยายกว้างขึ้นกว้างขึ้นกว้างขึ้นในประเทศกัมพูชาจนกระทั่งณวันนี้นะครับ เป็นศาสนาประจำชาติของประเทศกัมพูชา และก็เป็นศาสนาอันดับหนึ่งในประเทศกัมพูชาด้วยครับ
ค่ะเรามาดูกันที่ประเทศที่เก้าใน ASEAN แล้วนะคะนั่นคือประเทศบรูไนค่ะศาสนาประจำชาติของประเทศบรูไนนะคะได้แก่ศาสนาอิสลามนิกายซุนนีซึ่งมีจำนวนมากถึง หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนประชากรทั้งหมดนะคะนอกจากนี้ค่ะก็จะเป็นศาสนาอื่นๆอย่างเช่นศาสนาพุทธ สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะคะ ศาสนาคริสต์ สิบเปอร์เซ็นต์ และศาสนาฮินดูนะคะ ในบางส่วนค่ะ ปัจจุบันค่ะประเทศบรูไนนะคะ มีประชากรอยู่ประมาณ สี่แสน คนนะคะ ในจำนวนนี้เนี่ยก็จะมีคนที่นับถือศาสนาคริสต์อยู่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ และคาดว่าในจำนวนนี้เนี่ยใน สิบเปอร์เซ็นต์ นี้เนี่ยจะมีคริสเตียนอยู่ประมาณถึง เก้าสิบเจ็ดถึงเก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อีก หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือเนี่ยจะเป็นคาทอลิกค่ะ
เอาละครับคุณผู้ชมครับมาที่ประเทศสุดท้ายแล้วนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นประเทศที่เจริญที่สุดในประชาคม ASEAN แล้วนะครับ ประเทศนี้คือประเทศสิงคโปร์ครับ และสิงคโปร์ก็เป็นประเทศที่มีหลากหลายเชื้อชาติ ซึ่งก็มีหลากหลายศาสนาเหมือนกันนะครับ และในประเทศสิงคโปร์นะครับทุกๆคนก็มีอิสระที่จะเลือกศาสนาอะไรก็ได้นะครับ รวมถึงที่จะไม่เลือกศาสนาเลยก็ได้เหมือนกันนะครับ ในประเทศสิงคโปร์นะครับ ชาวพุทธเนี่ยมีอยู่ถึง สี่สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ชาวอิสลามมีอยู่ สิบสี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ชาวคริสต์มีอยู่ สิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ฮินดูมีอยู่ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ และคนที่ไม่นับถือศาสนามีอยู่ถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ซึ่งภาษาอังกฤษนะครับ คนที่ไม่นับถือศาสนานะครับ เขาจะเรียกว่า atheist atheist สะกด A T H E I S T atheist แปลว่าไม่นับถือศาสนาอะไรทั้งสิ้นนะครับ ประเทศสิงคโปร์นะครับก็เป็นประเทศที่ก้าวหน้าและเป็นประเทศที่อยู่อย่างมิตรภาพนะครับ ในหลากหลายศาสนา รวมทั้งคนที่ไม่นับถือศาสนาเหมือนกันนะครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะก็ได้ฟังเราสองคนนะคะพูดเกี่ยวกับเรื่องของศาสนาในแต่ละประเทศไปแล้วนะคะ เรื่องศาสนาค่ะคุณทศเป็นเรื่องที่เราจะต้องที่เริ่มหันมาเรียนรู้นะคะเผื่อว่าเราได้มีโอกาสไปเที่ยวต่างประเทศนะคะแล้วก็อาจจะไปอยู่กับเพื่อนชาว
ถูกต้องครับ ครับ
ASEAN ของเรา
อืม
เผื่อเขานับถือศาสนาอิสลามเราจะได้รู้ว่าอ๋ออิสลามเขาต้องมีละหมาดเป็นเวลา
ถูกต้องครับ
เราจะได้ปฏิบัติตัวได้ถูกอย่างนี้นะคะ
ใช่ ใช่ แล้วเวลาเราไปในประเทศที่อาจจะไม่นับถือศาสนาอะไรก็ตามนะครับ เราจะได้เข้าใจเขาว่า
ค่ะ
อ๋อ บางครั้งบางคนก็ไม่นับถือศาสนา ไม่ใช่ว่ามันเป็นเรื่องที่ถามได้ทุกๆคนนะครับ ซึ่งเรื่องศาสนานะครับ เป็นเรื่องที่สำคัญเหมือนที่คุณพันช์พูด เพราะว่ามันปลูกฝังอยู่ในเชื้อชาติของเราเลยนะครับ อย่างเช่นคนไทยเนี่ยนับถือศาสนาพุทธเป็นหลัก แล้วก็เป็นที่ที่ยึดไว้เลยนะครับ อย่างเช่นชื่อผมเนี่ยก็เป็นชื่อของศาสนาพุทธนะครับ ศาสนาก็เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ สำคัญพอๆกับเชื้อชาติเลยแหละครับ
ค่ะเรื่องของความเชื่อนะคะเป็นเรื่องที่บอบบางนะคะ
อืม
เราควรที่จะรู้เกี่ยวกับเรื่องของวิถีปฏิบัตินะคะเพื่อที่จะรักษาและก็ให้เกียรติเพื่อนของเราที่นับถือต่างศาสนาค่ะและถ้าเกิดว่าเราต้องการจะถามเพื่อนของเราที่เป็นเพื่อนชาวต่างชาติว่าเขานั้นนับถือศาสนาอะไรคุณทศคะ
ครับ ครับ เราก็มีวิธีการถามนะครับ แต่คำตอบนี้นะครับ รออยู่กับน้องออยในช่วง Zoom English ครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับออยนะคะและ Zoom English ค่ะ ไม่ทราบว่าเป็นยังไงกันบ้างสุขกายสบายใจกันดีไหมคะ บางทีนะคะการเข้าวัดฟังธรรมนั่งสมาธิก็ช่วยได้มากเลยค่ะไหนๆพูดเรื่องวัดแล้ว วันนี้มาคุยกันเรื่องศาสนากันดีกว่าค่ะ เริ่มเลยนะคะ ถ้าเรานะคะอยากจะสอบถามเพื่อน ASEAN นะคะว่าเขานับถือศาสนาอะไรนะคะ ประโยคที่ใช้ง่ายมากดังนี้นะคะ What is your religion? What is your religion? นะคะทีละคำนะคะ uh, what ก็คือแปลว่าอะไรถูกไหมคะ Your ของคุณ และคำสำคัญนะคะ religion หัดพูดตามออยนะคะ religion แปลว่าศาสนาค่ะ What is your religion? แปลว่าศาสนาของคุณนั้นคืออะไรนะคะ เวลาที่ตอบเนี่ยก็จะขึ้นต้นประโยคว่า it's ก็คือ it is นั่นเองนะคะ อันนี้เราเคยพูดกันแล้ว it's นะคะ เราตามด้วยชื่อของศาสนาที่เรานับถือ ยกตัวอย่างเลยนะคะ เช่น um, it's Buddhism it's Buddhism นะคะ ก็คือ um, มันคือศาสนาพุทธค่ะ เพราะว่าคำว่า Buddhism Buddhism นะคะ แปลว่าพุทธศาสนานะคะ หรือว่าถ้าเกิดว่าเขาหรือเราเนี่ยนับถือศาสนาคริสต์นะคะ ก็ตอบว่า it's Roman Catholic it's Roman Catholic ดูปากอ้อยนะคะ Catholic นะคะ ไม่ใช่ Catholic นะคะ th ออกเสียงให้ถูกต้องนะคะอีกศาสนาหนึ่งนะคะที่ประเทศใน ASEAN นับถือกันก็คือ it's Islam it's Islam หรือว่ามันคือศาสนาอิสลามนะคะ แล้วก็ศาสนาสุดท้ายค่ะ it's Hinduism it's Hinduism นะคะ ก็คือมันคือศาสนาฮินดูนั่นเอง เอาละค่ะ เดี๋ยวออยขอทบทวนอีกทีนะคะ Buddhism Roman Catholic Islam และ Hinduism นะคะ หรือการตอบคำถามอีกแบบหนึ่งนะคะ ก็อาจจะตอบว่าเขาเนี่ยเป็นชาวอะไรนั่นเองนะคะ เช่น ถ้าเป็นชาวพุทธนะคะ ก็จะตอบว่า I'm a Buddhist I'm a Buddhist นะคะ ซึ่ง I'm ก็มาจาก I am นะคะ แปลว่าฉันเป็น หรือว่าผมเป็นนะคะ และ Buddhist Buddhist นะคะ แปลว่าชาวพุทธหรือพุทธศาสนิกชน Buddhist เนี่ยนะคะ ต้องออกเสียง st ตอนสุดท้ายให้ชัดเจนนะคะ ต่อไปค่ะ ถ้าสมมติว่าเราสอบถามเพื่อนที่เป็นชาวอิสลามนะคะ หรือว่ามุสลิมนะคะ เขาก็จะตอบเรากลับมาค่ะว่า I'm an Islamic I'm an Islamic ซึ่งก็หมายถึงอ๋อฉันหรือว่าผมเนี่ยเป็นชาวอิสลามนะคะเป็นชาวอิสลาม นับถือศาสนาอิสลาม แล้วก็คุณผู้ชมจะสังเกตใช่ไหมคะ ว่าหน้า Islamic เนี่ยไม่ใช่ A นะคะแต่เป็น an อันนี้ก็คือเพราะว่า Islamic เนี่ยขึ้นต้นด้วย I นะคะ แล้วก็เป็นสระค่ะ ใช้ที่ถูกต้องนะคะ ถ้าใช้ผิดเนี่ยอาจจะเกิดการสับสนในการสนทนากันได้ค่ะ ต่อไปนะคะตัวอย่างต่อไปก็คือถ้าเกิดว่าเพื่อนที่เราสนทนาด้วยเป็นชาวฮินดูนะคะคำตอบของเขาก็คือ I'm a Hindu. I'm a Hindu นะคะก็หมายถึงว่าอ๋อฉันเป็นชาวฮินดูนั่นเองค่ะ และอีกศาสนาหนึ่งนะคะที่มีเพื่อนชาว ASEAN นับถือกันมาก นั่นก็คือศาสนาคริสต์ค่ะคำตอบของเพื่อนศาสนาคริสต์เนี่ยนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ I'm a Christian. I'm a Christian นะคะ ซึ่งหมายถึงอ๋อฉันเนี่ยเป็นชาวคริสต์นั่นเองนะคะเอาละค่ะกลับไปทบทวนด้วยนะคะ ต่อไปนะคะ ถ้าเกิดว่าคนที่เราสนทนาด้วยหรือเพื่อนเราเนี่ย เราพอจะรู้จักกันแล้ว แล้วก็เราคาดว่าเขาน่าจะนับถือศาสนาอะไร แต่ไม่แน่ใจ อาจจะใช้รูปประโยคแบบนี้ในการสอบถามได้ค่ะ เช่น Are you a Muslim? Are you a Muslim? นะคะ ซึ่งแปลว่าคุณเป็นชาวมุสลิมหรือเปล่านะคะ คุณเป็นชาวมุสลิมหรือเปล่า โดยเนื่องจากว่าประเทศที่นับถือศาสนาอิสลามนะคะ ก็คือจะเป็นประเทศเช่นอินโดนีเซีย มาเลเซีย เป็นต้นอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ต่อไปค่ะ ถ้าสมมติว่าเราไม่แน่ใจว่าเพื่อนเราเนี่ยนับถือศาสนาคริสต์หรือเปล่านะคะคำถามที่ใช้นะคะ ก็เป็นอย่างนี้ค่ะ Are you a Christian? Are you a Christian? ก็คือคุณเป็นชาวคริสเตียนใช่หรือไม่ หรือว่าใช่ไหมนะคะ โดยประเทศที่นับถือคริสต์ในในในภูมิภาค ASEAN นะคะ ก็เช่นประเทศสิงคโปร์อย่างนี้นะคะ ฟิลิปปินส์เป็นต้นค่ะหรือว่าถ้าเกิดว่าเรามีคนมาถามเราเป็นเพื่อนเราอาจจะถามเราว่า Are you a Buddhist? Are you a Buddhist? นะคะ คือคุณเป็นชาวพุทธหรือเปล่า เพราะว่าเขาทราบใช่ไหมคะว่าเราเป็นคนไทยนะคะ ประเทศที่นับถือศาสนาพุทธเหมือนกับเราเนี่ยนะคะ อย่างแพร่หลายก็อย่างเช่นประเทศเพื่อนบ้านเราค่ะ พม่า ลาว กัมพูชา นะคะ เป็นต้น แล้วก็ Are you a Hindu? Are you a Hindu? นะคะ คือคุณเป็นชาวฮินดูใช่หรือไม่นะคะแล้วก็บริเวณนะคะที่นับถือศาสนาฮินดูก็อย่างเช่นหมู่เกาะบาหลีนะคะ หรือว่าประเทศนอกจากภูมิภาคของเราก็เช่นประเทศอินเดียเป็นต้นค่ะนะคะ และคำตอบสำหรับคำถามเมื่อตะกี้นี้นะคะ ก็จะใช้ว่า yes I am. Yes I am. ถ้าเกิดว่าคำตอบนั้นคือคำว่าใช่นะคะ และถ้าเกิดว่าเพื่อนบอกว่าไม่ใช่ หรือว่าเราอยากจะตอบว่าอ๋อไม่ใช่ค่ะนะคะ ก็ใช้คำว่า no I'm not. No I'm not นั่นเองง่ายมากเลยใช่ไหมคะ นอกจากนี้แล้วนะคะ นอกจากเราจะสอบถามเกี่ยวกับศาสนาของเพื่อนเราแล้วเนี่ย อาจจะสอบถามเลยไปหรือว่าเพิ่มเติมได้ค่ะว่า ศาสนาประจำชาติของแต่ละประเทศนั้นคืออะไรนะคะ โดยใช้ประโยคแบบนี้ค่ะ What is the state religion of Malaysia? What is the state religion of Malaysia? นะคะ ถ้าอยากจะรู้ว่าศาสนาประจำชาติของมาเลเซียคืออะไร แล้วก็คำศัพท์ที่สำคัญนะคะในรูปประโยคเมื่อกี้ก็คือคำว่า state religion state religion คำนี้นะคะแปลว่าศาสนาประจำชาติ จดเอาไว้ก็ได้นะคะ ถ้าเกิดว่ากลัวลืมหรือว่าใช้ไม่ถูกต้อง เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเราอยากจะถามว่าศาสนาประจำชาติของประเทศสิงคโปร์คืออะไร รูปประโยคก็จะเป็น What is the state religion of Singapore? What is the state religion of Singapore? นะคะ หรือว่าถ้ามีเพื่อนเราสอบถามเราว่า What is the state religion of Thailand? What is the state religion of Thailand? ก็คือศาสนาประจำชาติของไทยคืออะไร ถูกไหมคะ เวลาเราตอบนะคะ เราก็ตอบเหมือนที่เรามีเพื่อนถามเราอะค่ะว่าเรานับถือศาสนาอะไร โดยขึ้นต้นประโยคว่า it's นะคะ it's คือ it is นั่นเอง แล้วตามด้วยชื่อศาสนานะคะ ที่เป็นศาสนาประจำชาติค่ะ เช่นถ้าเป็นประเทศไทยใช่ไหมคะ มีคนมาถามคุณผู้ชม คำตอบก็คือศาสนาพุทธ เพราะฉะนั้นทุกคนต้องตอบว่า it's Buddhism It's Buddhism นะคะ ก็คือว่าศาสนาประจำชาติของไทยคือศาสนาพุทธคำตอบที่จะได้จากเพื่อน ASEAN ก็จะเป็นถ้าเป็นเขาเป็นมาจากประเทศมาเลเซียนะคะคำตอบก็จะเป็น it's Islam It's Islam ก็คือมันคือศาสนาอิสลามนะคะ หรือว่าถ้าเป็นประเทศที่นับถือศาสนาคริสต์เป็นศาสนาประจำชาตินะคะคำตอบก็จะเป็น it's Roman Catholic It's Roman Catholic ก็คือมันคือศาสนาคริสต์ หรือว่าถ้าเป็นฮินดูนะคะ ถ้าเป็นศาสนาฮินดูเป็นศาสนาประจำชาติของประเทศที่เราถาม ก็จะเป็น it's Hinduism It's Hinduism ค่ะนะคะ เอาละค่ะคุณผู้ชมวันนี้นะคะเราก็ได้ทราบคำศัพท์ แล้วก็วิธีการสนทนาเกี่ยวกับนะคะเรื่องศาสนา แต่ว่าออยจะขอให้ทุกคนนี่นะคะใส่ใจเอาไว้นะคะว่าการพูดคุยเรื่องนี้หรือว่าศาสนาเนี่ยเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนนะคะ เวลาสนทนากันเนี่ยต้องอยู่บนพื้นฐานของการเคารพและความเข้าใจซึ่งกันและกันค่ะ โอเคนะคะ พบกันครั้งหน้ากับออยแล้วก็ Zoom English ได้ใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับซึ่งเรื่องของศาสนานะครับก็เป็นเรื่องที่บอบบางเหมือนที่คุณพันช์ได้กล่าวถึงนะครับหรือเป็นเรื่องที่ sensitive นะครับยังไงก็ตามนะครับพอเราได้เปิดประชาคม ASEAN แล้วในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับเราก็ต้องเปิดใจรับทุกศาสนาและก็รับทุกเชื้อชาติด้วยนะครับเหมือนที่ภาษาอังกฤษเขาพูดกันนะครับ You have to be open-minded นั่นก็คือเปิดใจให้กับทุกเชื้อชาติทุกศาสนาเราจะได้อยู่ด้วยกันอย่างมีมิตรภาพครับ
ค่ะพบกับเรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับ ASEAN นะคะพร้อมทั้งภาษาอังกฤษที่คุณผู้ชมจะสามารถนำไปใช้ได้ในชีวิตประจำวันแบบนี้ในรายการ English for ASEAN ค่ะ
สำหรับวันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ